สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์ก็ส่องแสงเหลือเกินจ้ะ สวยงามมากๆเลย ตอนนี้ขอเรามาชมบรรยากาศน้ำตกค่ะ ลำธารเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ เป็นลำธารเล็กๆค่ะเพื่อนๆค่ะ รู้สึกว่าข้างบนน้ำจะเอ่อนองมานะคะ เขาถึงได้ไหลมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ ว่าสายน้ำนี้เป็นยังไงนะคะ นี่ มองดูแล้วเหมือนว่าน้ำมันจะเอ่อล้นนะคะ ในลำคลองเล็กๆนะคะ ไม่มีปลา ไม่มีปลานะคะ อ๋อ คือน้ำเขาจะเอ่อล้นมานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ทำให้น้ำนะคะไหลตรงนั้นไหลจนล้นนะคะ ก็กลายเป็นเหมือนน้ำตกเลยนะคะ นิดนึงนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆกับนานๆจะได้ออกมาทีค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศที่สวยๆงามๆนะคะ ของธรรมชาติบ้านๆเนี่ยค่ะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นผักนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะเป็นผัก ก็อย่างที่บอกไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรนะคะ ตอนนี้เขายังไม่โตเราไม่สามารถที่จะเห็นชัดได้ เดี๋ยวเผื่อแถวนี้โตเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเป็นผักอะไร เป็นผักอะไร ที่ก็จะเป็นผักคะน้าค่ะเพื่อนๆ เป็นผักคะน้า เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะเก็บผัดได้นะคะ เป็นผักคะน้าที่เคยมาเก็บแล้วนะคะ อันนี้เคยมาเก็บแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็เขาจะชูยอดแล้วนะคะ ชูดอกชูยอดอ่อนๆนะคะ อันนี้เราสามารถเก็บไปผัดได้นะคะ แต่ว่าต้องให้โตกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เราได้ชมทั้งน้ำตก เราได้ชมทั้งบรรยากาศสวยๆ ของแดด ของพระอาทิตย์นะคะ แดดออกนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศของน้ำตกค่ะ น้ำตกน้ำคลองไหลค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้า น่าสิมีปลาให้จับเนี่ยเนาะ เสียดายบ่มีปลาให้จับค่ะ ก็ยังดีนะคะ ได้เห็นแดดนะคะ มีแดดให้เราได้ชมกันนะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจค่ะ แล้วไว้เม้าท์มอยกันต่อนะคะ บ๊ายบาย